บ้านคุณอาไฟดับไหมฮะ ไฟดับ ได้ยินเสียงป่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินเสียงไหม สวัสดี ไฟดับไฟดับ ไฟดับวะ ได้ยินเสียงปะ หลอนนะ ได้ยินเสียงกันไหม ฮัลโหลใครได้ยินเสียงกด สวัสดี ผมไปแล้วนะครับได้ยินโอเคฝนตกไฟดับร้อนมาก มาไลฟ์บอกให้รู้ คนโสด โอเค ไลฟ์ไม่ได้เลยว่ะวันนี้ แล้วอินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้ด้วยอินเทอร์เน็ตช้ามาก น่ากลัวไหม ทำไมมันเงียบจังแล้ว เดี๋ยว ฮัลโหล